You're listening to เค เอส Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
สวัสดีครับบอมครับสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ ก็เป็นตัว CPN นะครับที่วันก่อนนี้ประกาศงบการเงินไตรมาสที่สามออกมาดีมากๆนะครับแล้วก็แต่ว่าเราก็มี ให้ข้อมูลตอนท้ายไปว่ามันอาจจะมี overhang อยู่ในส่วนของการ กลับรายการงบการเงินในเรื่องของการต่อสัญญาพระรามสอง
ครับ
ระหว่างตัว CPN กับ CPN REIT ที่มันอาจจะมีการเปลี่ยน structure ไปนิดนึงเมื่อวานนี้ก็มี
อืม
analyst meeting นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดี ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผู้บริหารก็ได้มีการ เขาเรียกอะไรเคลียร์แล้วก็สรุปเรียบร้อยแล้วว่าทุกอย่างจะเดินไปตามเดิมนะครับจะไม่มีการปรับ ในเรื่องของ งบการเงินใดๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ความกังวลที่เรามีแล้วก็ตลาดที่รับรู้ถึงเรื่องตรงนี้แล้วก็กังวลบางส่วนเนี่ยก็คลี่คลายไปเพราะว่าจริงๆถ้าต้องมีการกลับรายการจริงๆเนี่ยมันหลักหลายพันล้านนะครับที่เราคำนวณได้ก็
จริง
สี่ห้าพัน ล้านเนี่ยมันก็ค่อนข้างหนักเมื่อเทียบกับผลประกอบการในปีนี้ที่อยู่ประมาณสัก หมื่นสี่พัน ล้านที่เราประเมินไว้นะอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับในส่วนของตัว CPN ที่เมื่อวานนี้ทางผู้บริหารก็มาให้ข้อมูลที่น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับการลงทุนและก็มุมมองสำหรับนักลงทุนต่อความเสี่ยงที่มีในบริษัทที่ผลประกอบการดีมากๆบริษัทนี้นะครับ อันนี้เองเมื่อวานนี้ก็ คุยกันเยอะพอสมควรแหละนะครับเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ performance ที่ผ่านมาซึ่งดูเหมือนว่าบริษัทจะค่อนข้างพอใจ เพราะว่า
อืม
traffic ที่เข้ามาเนี่ยแม้ว่าปัจจุบันจะยังอยู่ระดับประมาณสัก เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงก่อนโควิดเพราะว่าตลาดของคนจีนที่เป็น mass เนี่ยอาจจะยังกลับมาไม่เต็มที่เท่าไหร่ แต่ว่ารายได้ที่ทางตัวผู้เช่าในศูนย์ของเขาเนี่ยทำได้เนี่ยตอนนี้ก็คือกลับไปอยู่ระดับเดิมแล้วก็บางส่วนก็เกินกว่าส่วนที่เขาเคยทำได้ช่วงก่อนโควิดไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นหมายความว่า spending per head ที่ที่เข้าไปเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่สามารถทำให้
ครับ
CPN เนี่ยสามารถปรับเพิ่มค่าเช่าของผู้เช่าศูนย์ได้มากกว่าที่ในช่วงโควิดที่เป็นเป็นส่วนลดก็เริ่มกลับมาปรับค่าเช่าได้ละทีนี้ความสำเร็จมันมันเกิดขึ้นนอกเหนือจากสถานการณ์ที่มัน
อืม
พัฒนาการไปในเชิงบวกแล้วเนี่ยมันยังมีเรื่องการจัดกิจกรรม ก็คือเขาเอาพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยมาหารายได้ได้เพิ่มขึ้นนะครับใครเข้าไปก็จะรู้แหละว่าโอ้โหลานด้านหน้ามีกิจกรรมอะไรอยู่ตลอดเวลานะครับและช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาต่อให้ฝนตกเขาก็จัดกิจกรรมภายในศูนย์นะครับใครไปฮาโลวีนที่ผ่านมาก็จะรู้ว่าเขาจัดค่อนข้างยิ่งใหญ่
โอ้โฮ ผมไปมาเยอะมาก
ครับ อ่าใช่ไหมครับ
เขารวมอาหารแบบเชฟดัง ๆ แล้วก็อาหารดัง ๆ มากันเยอะมากเลยที่เซ็นทรัลเวิลด์ ใช่ ผมไปมาอืม
ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้คือเขาก็ใส่ไปแล้วก็นอกเหนือจากส่วนส่วนที่เป็นส่วนในกรุงเทพแล้วเนี่ยในต่างจังหวัดที่เป็น tourist mall เนี่ยมันก็มีการฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีนะครับตอนนี้มารีนาที่พัทยาเขาใส่ตัว
อืม
Skechers ที่เป็น flagship store เข้าไปเนี่ยมันก็ทำให้ traffic มันดูดีขึ้นแม้ว่าจะยังห่างจากช่วงโควิดแต่มันก็ดีกว่าจากที่ค่อนข้างร้างนะครับที่เราเคยไปมาช่วงเกิดโควิดเนี่ยโอ้โหแบบเพิ่งฟื้นใหม่ๆเนี่ยมันมันแทบจะไม่มีคนเลยแต่ตอนนี้มันก็คงดูดีขึ้นแล้วก็น่าจะส่งผลบวกต่อ
ใช่
CPN REIT ด้วยครับเดี๋ยวปีใหม่ก่อนหน้านี้มีกันดั้มเข้ามาใช่ไหมครับเดี๋ยวปีใหม่นะครับตอนนี้เดี๋ยวจะเริ่มต้นคริสต์มาสและปีนี้จะเป็นธีมปิกาจูนะครับก็บอกไว้ก่อนใครสนใจใครชอบตรงนี้ก็เข้าไปได้นะครับแล้วก็วันที่สี่
อืม Pokémon อืม
ธันวาก็จะมีเปิด Cheesecake Factory นะครับสำหรับคนที่ชอบทานเค้กร้านดังจากอเมริกาก็จะมาเปิดแล้วนะครับนอกนั้นก็ระหว่างนี้ก็มีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยพวกนี้มันเป็นตัว drive ตัว performance ของบริษัทให้ดูเหมือนว่าปีนี้ growth มันจะจบที่ high range ที่เขา guidance มาในช่วงต้นปีอันนี้เป็นเรื่อง performance นอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของตัว new investment ต่างๆเนี่ยก็เดี๋ยววันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนก็เปิดแล้วนะครับ Westville ที่หลายคนรอกันคนที่อยู่แถวราชพฤกษ์นะครับแล้วก็ในช่วงปีหน้านะครับทั้งนครสวรรค์นครปฐมก็จะเปิด
อืม
จะมีตัว กระบี่อาจจะดีเลย์ไปนิดนึงนะครับแต่ว่า
ครับ
ช่วงต้นปีหน้าข่าวข่าวใหญ่ที่อาจจะออกมาที่เราพยายามถามแต่บริษัทยังไม่บอกเนี่ยก็คือการประกาศในเรื่องของแผนธุรกิจที่เขาจะทำห้า Mega Mixed Use นะครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างพหลโยธินนะครับดุสิตเซ็นทรัลพาร์คซึ่งเราพอจะรู้เยอะอยู่แล้วเพราะว่ามันมีการทำมาหลายปีพหลโยธินจะทำอะไรบ้าง
ครับ
นะครับสยามสแควร์จะทำอะไรบ้างไม่แน่ใจจะไปจะมี Central Embassy หรือเปล่านะครับเพราะว่าเขายังไม่ได้เปิดเผยข้อมูลทั้งหมดแต่เขาบอกว่ามันมีห้า Mega Mixed Use ที่เขาจะทำแล้วก็น่าจะแถลงข่าวพร้อมกันเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น ปัจจัยเชิงบวกที่เข้ามานะครับรวมถึงถ้าเราดูในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยการใช้เงินแล้วจะมีเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ด้วยที่บอกว่าจะปิด
อาๆเรโนเวต
สามสิบเอ็ด มกราคมแล้ว renovate สองปีบริษัทบอกว่าเฮ้ยแผนยังไม่เรียบร้อยนะครับข่าวอาจจะมีความคลาดเคลื่อนเดี๋ยวขอรอข้อมูลจากตัวบริษัททีเดียวว่าเฮ้ยจริงๆมันอาจจะทำอะไรที่มันมากกว่าน่าจะเป็นหนึ่งใน
อ๋อ
Mega Mixed Use ก็ได้เพราะว่าตอนนี้รถไฟฟ้าเสร็จแล้วคนก็ค่อนข้างเยอะอ่าแล้วตรงนั้นมันไม่มีคู่แข่งขนาดใหญ่กว่าจะไปก็ต้องไปบางใหญ่เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเอ่อเราเชื่อว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ดูน่าตื่นเต้นที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงต้นปีเพราะฉะนั้นภาพรวมๆแล้วมันดู
ที่ตรงนั้นดี ใช่ ใช่ ใช่
flow มันดู สบายตัวขึ้นรวมถึงทางด้าน finance ของเขาด้วยนะครับลงทุนในช่วงที่ผ่านมาดูเหมือนว่าหลายดีลมันอาจจะ delay ไปเช่นที่เวียดนามนะครับหรือว่า Mega Mixed Use บางตัวมันอาจจะต้องรอเวลาในการทำ อี ไอ เอ เพราะฉะนั้นเงินใส่ลงไปน้อยกว่าคาดตอนนี้ ดี อี ลงมาจุดเจ็ดละ นะครับจากช่วง
อืม
ก่อนหน้านี้มันขึ้นไปเกือบเกือบหนึ่งทำให้คนกังวลเพราะฉะนั้นเหมือนกับเขาสะสมพลังสำหรับการลงทุนใหญ่ๆถ้ามันมีโอกาส ใส่เงินเขาก็พร้อมจะใส่เงินแต่ถ้าเกิดมันเศรษฐกิจมันไม่ดีซึ่งซึ่งเมื่อวานนี้เขาก็ไม่ได้บอกนะว่าเขาดีคือเหมือนกับว่าเขาบอกว่ามันดีกว่าที่เขาคาดเพราะเขา conservative ระดับหนึ่งอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้มองเศรษฐกิจดีมากขนาดนั้นเขาก็ต้อง
อืม
prepare ตัวเองสำหรับความเสี่ยงที่มันจะเข้ามาว่าถ้า มันไม่ได้ดีต่อเนื่องแบบนี้ไปยาวๆเนี่ย ระดับ finance ที่ที่เขาเอ่อ comfort เนี่ยระดับตรงเนี้ยเขาก็ทำให้เขาไม่ได้มีภาระมากในเรื่องของตัว ทางทางด้านการเงินหรือว่า pressure ทางด้านดอกเบี้ยที่ต้องไปจ่ายคือคือเหมือนกับเตรียมตัวทั้งรุกและก็รับได้ในพร้อมกันเพราะฉะนั้นเราก็ค่อนข้างที่จะสบายใจในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นไอ้เงินที่จะต้องไปเพิ่มทุน CPN REIT ในปีหน้านะครับตามที่เขา commit ไว้หรือว่าอาจจะมากกว่านั้นเนี่ยณตอนนี้เราคิดว่าด้วย speed ของกำไรแบบนี้คงไม่ได้มีประเด็นอะไรที่มันจะเป็น burden ทางการเงินของ CPN ครับบอมครับ
ครับพี่โจแล้วผมถามนิดนึงครับคือไอ้แล้วอย่าง บทสรุปที่พี่โจพูดมาเนี่ยนะครับมันเหมือนมันทำให้ราคาหุ้นมันอาจจะเริ่มแรลลี่ต่อได้จาก คิว สี่ แล้วก็ คิว หนึ่ง แล้วก็อาจจะยาวไปเพราะว่าปกติเขาแถลงนี่เขาแถลงประมาณช่วงไหนนะพี่
มกรามกรา
อ๋อโอเค ได้เลยครับแล้วผมถามพี่โจนิดนึงไอ้เรื่องพวกนั้นน่ะเรารวมไว้ในประมาณการประมาณไหนครับพี่
อ่ายังไม่ได้รวมครับเรารวมไว้แค่บางส่วนของโครงการที่เรารู้จริงๆมันก็มันก็มีทั้งบวกและลบนะคือโครงการที่ยังไม่ได้รวมก็คือโครงการที่เรายังไม่ได้มีข้อมูลในเชิง finance ด้วยว่าลงทุนเท่าไหร่
อืม อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้ใส่เข้าไปอยู่ใน
ครับ
CapEx หรือว่าเงินที่ที่เป็น
โอเค
spending ลงไปเพราะฉะนั้นมันก็ มันก็เป็นคล้ายๆกับหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะถ้าใส่เงินลงทุนก็จะมีโครงการแต่ถ้านี้ไม่มีโครงการเงินก็ยังไม่มาเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของ
อ่าถูกต้อง
balance sheet ที่มันอาจจะดูแข็งแรงอยู่เฮ้ยจริงๆแล้วมันอาจจะต้องใช้เงินมากกว่าที่เราทำไว้เพื่อให้มันมีโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาการลงทุนใหม่ๆมันก็จะมีเอ่อ incremental
ครับ
value ให้กับทางตัวบริษัทอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราคิดว่าในมุมของโทนตรงนี้น่าจะเป็นตัว upside มากกว่าครับครับ
ได้ครับพี่โจครับแล้วถามนิดนึงครับก็คือแล้วประเด็นเรื่องของตัว CPN REIT นะครับพี่พอดีเราอาจจะยังไม่ได้แตะมันรบกวนพี่พี่โจอัปเดตแทนโอมนิดนึงได้ไหมครับว่าพอดีผมเห็นราคาหุ้น CPN REIT อยู่ๆมันเริ่มฟื้นขึ้นมานะจากในช่วงสองปีที่ผ่านมานี่มันลงมาแบบ ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหมือนมันเริ่มฟื้นคือและส่วนหนึ่งคนก็ชอบเอา CPN เนี่ยไปผูกกับ CPN REIT เรื่องของความกังวลตรงนั้นด้วยไอ้ความกังวลคลาย overhang ตรงนี้มันเริ่มดูดีขึ้นบ้างหรือยังครับพี่
ครับ ก็มีสองเรื่องนะครับ REIT เนี่ย กึ่งกึ่งเป็น fixed income instrument นะครับก็ลิงก์ไปกันกับตัวอัตราดอกเบี้ยในตลาดอันนี้บอมคุยอยู่บ่อยๆอยู่แล้วว่าดอกเบี้ยโลกเป็นยังไงดอกเบี้ยไทยเป็นยังไงนะครับข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องดอกเบี้ยที่ตลาดตอนนี้ดูเหมือนจะมองว่าโอกาสขึ้นต่อมีน้อย
อืม
นะครับทั้งในส่วนอเมริกาเองแล้วก็เมืองไทยเองเราก็ขอว่าภายในปีหน้าทั้งปีคงไม่ขึ้นอีกสำหรับเมืองไทย เพราะเนี้ยด้วยการที่มันขึ้นจนสุดแล้วนะครับหลายคนเริ่ม call ว่ามันจะลงเร็วด้วยซ้ำไปพฤษภามิถุนายนเดี๋ยวฟังบอมแล้วกันว่าบอมคิดว่ายังไงกับเรื่องนี้มัน
ใช่ <chuckles> ครับ
การที่ดอกเบี้ยมีการปรับตัวลดลงเนี่ยในส่วนของ REIT ที่มันมีส่วนหนึ่งเป็น fixed income instrument ในไกลๆเนี่ยแม้ว่าทุกอย่างมันจะ rely on performance ของตัวเขาเองก็ตามในช่วงโควิดก็เห็นนะครับว่า
อืม
performance ไม่ดีก็ไม่มีจ่ายไม่มีเงินจ่ายเหมือนกันแต่ว่าในภาพรวมๆคนเขา treat แบบนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ ในเชิงของ valuation เองเนี่ยมันก็จะเป็นในเชิง positive ถ้าดอกเบี้ยลง REIT ก็จะเป็นบวกขึ้นมานะครับแล้วเขาก็ลงมาเยอะมากๆจน under value ของที่เราทำไว้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ในมุมของตัวการกลับมาไม่ได้ไม่ได้แปลกนะครับกับเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเองเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นในในระหว่างนี้ก็คือมันมีประกาศงบ CPN REIT ออกมา
อืม
ซึ่งออกมาดีกว่าที่เราคาดก็อย่างที่บอกไปนะอย่างอย่างตัวห้างมันก็ถูกบริหารโดย CPN แล้วส่วนใหญ่มันก็ล้อไปกันกับผลประกอบการของ CPN แม้ว่ามันอาจจะคนละ asset กันนะครับอย่างเมื่อกี้พี่บอกไปตัว Marina ที่พัทยาที่อยู่ที่ตัว CPN REIT ผลประกอบการมันก็ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตลาดอาจจะไม่ได้คาดหวังในส่วนตรงนี้มาพอมันดีขึ้นมาเนี่ยก็หมายความว่าโอกาสในการสร้างผลตอบแทนก็ดีขึ้นมันก็เลยมาทั้งสองส่วนทั้งในเรื่องของภาพตลาดที่เป็น
โอเค
yield กับเรื่อง performance ของตัวเองที่เขา boost เพิ่มเติมเข้ามานะครับบนความคาดหวังที่มีไม่ได้เยอะก็เลยทำให้หุ้นเนี่ยมีการตัวหน่วยเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไป
อืม
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าดอกเบี้ยลงจริงหนึ่งหน่วยน่าจะขึ้นแรงกว่านี้สองถ้า
โอเค
CPN เขาเก่ง มากพอในการที่จะ boost performance ของศูนย์หลายๆศูนย์ ขึ้นมาได้อาจจะกลับไปอยู่แค่ระดับปกตินะครับในบางศูนย์เช่นพัทยาตัวนี้เรารอจริงๆนะครับว่าเขาจะทำยังไงนะครับแล้วก็ตัวพระรามสามนะครับหรือพระรามสองเองเนี่ยที่ที่คนก็จะเริ่มดีขึ้นมาอาจจะมี ไม่แน่ใจนะฟังแว่วๆว่าจะมี Go Wholesale ไปใส่แทน ในส่วนของพระรามสองตรงนั้นหรือเปล่าที่เป็น format มีมีตัวหนึ่ง format เดิมที่มันอาจจะไม่ได้ไม่ได้ดีมากที่ยกเลิกไปครับเพราะเนี้ยมันก็จะเป็นการดึง traffic แล้วก็ทำให้ ตัวการขึ้นค่าเช่าหรือการจัดกิจกรรมในพื้นที่ส่วนกลางทำให้ performance มันดีขึ้นก็จะทำให้ตัวหน่วยดีขึ้นตามไปด้วยครับครับ
โอเคได้เลยครับพี่โจวันนี้ขอบคุณทางพี่โจมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ